มากันที่โค้งสุดท้ายของคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือคู่ของชายน้อยวรวุฒิกับทางด้าน ยูกิโนริโอกุนิอดีตแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ของ ไอ บี เอฟ ที่ทั้งคู่จะต่อยกันเย็นนี้แล้วนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับทั้งคู่ก็ได้ออกมาพูดถึงกันและกันเกี่ยวกับไฟท์ที่จะชกกันในเย็นวันนี้แล้วเนาะ โดยทางด้านยูกิโนริโอกุนินะครับก็ได้ระบุว่าไฟท์เนี้ยเจ้าตัวจะต้องชนะให้ได้อย่างเดียว เพราะว่าถ้าชนะไม่ได้นี่เจ้าตัวน่าจะแขวนนวมมาแหละ เพราะว่าเจ้าตัวก็พูดให้สัมภาษณ์สั้นๆเพียงว่าพรุ่งนี้ผมต้องชนะผมมั่นใจแต่ถ้าไม่จะไม่มีคนต่อไปอีกแล้ว ก็คือเจ้าตัวก็มุ่งมั่นเต็มที่นะว่าไฟนี้จะต้องเอาชนะชายน้อยของเราให้ได้ แต่หากว่าไม่สามารถทำได้เจ้าตัวก็ ระบุว่าจะไม่มีการชกครั้งต่อไป นั่นก็หมายถึงว่าน่าจะแขวนนวมนะเอออันนี้ก็คือคำพูดของทางด้านยูกิโนริโอกุนิล่าสุด ส่วนทางด้านชายน้อยวรวุฒิของเราก็อย่างที่ทราบกันก็เดินทางไปค่อนข้างกระชั้นชิดนะ แต่ก็ยังถือว่าร่างกายก็ยังดูดีแล้วแถมได้หนุ่มสดกว่าอยู่หลายปีด้วยกัน ก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะสำหรับชายน้อย ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ถือว่ายังได้ลุ้นนะอย่างน้อยๆเราก็ได้เปรียบในเรื่องของความสดร่างกายแล้วก็อายุที่น่าจะดูดีกว่า ถึงแม้ว่า ทางด้านคู่ชกจะสูงใหญ่กว่าก็ตาม โดยชายน้อยนะครับก็ระบุว่า ตนเองก็มั่นใจว่าจะเอาชนะทางด้านยูกิโนริโอกุนิได้ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะ หมายถึงว่าชายน้อยน่าจะไวกว่าทางด้านยูกิโนริโอกุนิ โดยชายน้อยนะครับก็บอกว่าพรุ่งนี้ชนะ เค โอ ก็ดี แต่ถ้าไม่ชนะคะแนนขาดก็โอเค อันนี้ก็คือคำพูดของเจ้าตัวนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะครับ ช่วงเย็นๆไม่เกินทุ่มนึงนี่แหละ ก็น่าจะรู้ผลแล้วแหละว่าใครจะชนะชายน้อยก็ถือว่ามีความหวังนะ ไปแบบมีความหวัง เพราะว่าอย่างที่ทราบเราก็ได้เปรียบในบางเรื่อง แล้วก็เสียเปรียบในบางเรื่อง ในส่วนหลักๆก็คือได้ในเรื่องของ ความสดกว่า รวมไปถึง อายุที่น้อยกว่า ก็ดูว่าจะได้เปรียบในในส่วนนี้ แต่ว่าทางด้านยูกิโนริโอกุนิก็ได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้าน รวมไปถึงในสรีระร่างกายที่ดูว่าจะสูงใหญ่กว่าชายน้อยอยู่พอสมควร หากว่าชายน้อยเข้าไม่ติดก็ถือว่าลำบากเหมือนกัน แต่ว่าถ้าชายน้อยฟิตถึงอะไรถึงตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็เชื่อว่ามีโอกาสจะเอาชนะทางด้านยูกิโนริโอกุนิได้ ก็เอาเป็นว่าเย็นนี้ก็รอลุ้นกันแล้วกันครับ